สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผม Nvapat วันนี้เราไม่มาอยู่กับเกม PUBG อีกแล้วนะ ไงคิดถึงป่ะ PUBG อ่ะผมเชื่อทุกคนคิดถึง
เนี่ยเนี่ยใครคิดถึงนั่นแหละคนตัดน่ะคิดถึงเลยไอ้เหี้ยแม่งตัดโคตรง่ายเกมเหี้ยอะไร
<laughs> เฮ้ย เด็กเขาอาจจะไม่ชอบนะเดี๋ยวจะชอบแต่ถ้าชอบอาจจะทำเยอะๆเลย
อื
ผมยินดีนะ
ม เย็นแม่ถีบเลย
เออ
เหี้ย
คือใคร <laughs> คือใครที่ผมก็มากับฟุกและไอ้น็อตนะไอ้เชี่ยแม่งเล่นกันอยู่สามคนนี่แหละไอ้สัตว์เออ
เนี่ย เออ
แล้วก็ก็ถ้าชอบก็เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไหน
เมื่อไหร่พัดจะเลิกเมื่อไหร่พัดจะเลิกโง่วะ
ไหนไหน เฮ้ย ทุกคนผมโง่เปล่า
โง่
โง่
เฮ้ยทำไมพูดเงี้ย
เสียเอกเอกสารในนาง
ไม่ไม่
กูพูดจริง
กูเชื่อคนดูพวกมึงอะไม่น่าเชื่อถือ คนดูคนดูจะบอกว่ากูไม่โง่ไป
ใช่ คนดูก็คนคนดูคิดแบบเดียวกับกูนะไอ้เหี้ย
อาจจะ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  โอ้ยโอ้ย
แกสะกิดเจ็บนะ
ผมไม่งหกสอง
กูตุ๋ยได้นะกูตุ๋ยได้นะ
โดนนัดหนึ่ง
กูตุ๋ยได้นะ
ลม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 ลันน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 ัน
ทำเด็กนะ
ตาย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 
ตาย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 
easy easy easy
โอ้ยไม่ไม่ขนาดมือเลยว่ะ
โอ้ย
มีอะไรชักไหมตอนนี้
เฮ้ยมินี่
เฮ้ย
โอ้
ไม่คนนี้ที่กูเจอ ไม่
อะไร
คนเนี้ยไอคนนี้มันทำหัวโยกๆใส่กูอะ
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าวอย่างนี้ต้องไม่ไง
แล้วกูฆ่าเขา
และกูฆ่าเขา
ส่วนกูเซ็ตจ่อเขาไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเขาแบบว่า เขาแบบเหมือนแบบใส่ชุดเดียวกันนะเออ
แล้วโอ้ยดีโฟดีโฟอีกเม็ดนึงดีโฟอีกเม็ดนึงเก็บเก็บเลย
อ่า เอ้ ย
ทำเอพอยให้หน่อย
โลกแม่งกลม
มองไม่เห็นทาง
โลกแม่งกลม โลกแม่งก็กลมนะให้มาเจอเขาเนี่ย
เราก็กลม
เออ กูฆ่าเขา
กูฆ่าเขา
เขาแบบว่าใส่หัวเป็นไม้อะ มีรถเข้ามามีรถเข้ามาเมเดเมเด
เพราะเพราะ เพราะ
โอ้ย ยิงยังเลยข้างหลังยิงยังเลย ไม่ใช่ละ
กูมาอยู่กลางเราอีกแล้วเหรอ จะเอามึงเอาให้ได้ใช่ไหมตอนเนี้ย
โอ้ยบ้านนั้นเต็มเลย
มันมาแล้วมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว
โอ้โหมีตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
เออ
เออ
เออ เยอะไปไหนเนี่ย เฮ้ย
ฮะ
กูตาบัดกูคงตาบัด
ฮะ เอาซ้ายยาวๆเลี้ยวซ้ายยาว
วีวอวีวอเฮ้ยเฮ้ยระเบิดเฮียข้างบนอ่ะ เมื่อกี้เห็นควันระเบิดระเบิดปะ
ไม่ได้ยินเสียง
ไม่เป็นควันระเบิดไกลๆไอ้เฮีย
ๆไม่ได้มองเลย
อ๋อ เฮ้ย
เนี่ยลงบ้านแถวแถวบ้านเนี่ย เฮ้ย
ไม่เอาเสื้อใครมา
<laughs> เสื้อที่พวกมึงยิงไง
ไอ เอส พี ดี ไอ เอส พี ดี
ไอเอฟดี ไอเอฟดี
มันน่าจะเปิดวิทยุได้อะแบบฟังเพลงอะไรอย่างงี้
เฮ้ย
ชิวๆไหม
โอ้ย
เก่งพัด
ไอเนี่ยรถข้างหน้าระเบิดเนี่ยไอ้เฮีย
เอาตามรอยเลยตามรอยนี้นักสืบ
เฮ้ยรถข้างหน้ามีรถข้างหน้ารถข้างหน้าสีเหลืองสีเหลือง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงยิงยิงครับต้นมันประกบประกบประกบ
ประกบประกบ ผู้ร้ายผู้ร้าย ขับนอกตำ
L S P F T เปิดเปิดวอลด้วยเปิดวอลด้วย
L S P D L S P D
ไปไปไหนแล้ววะเดี๋ยวเข้ารูเข้ารู
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยรถคว่ำเลยมึงนี่แน่สัตว์
เออยิงบ้า เอ้ยนี่นี่นี่อ่ะเฮียเรา
รถกูรถกูเฮ้ยคุณหกนี่แน่
เออเอารถ
<laughs>
ผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายตายแล้วตอนนี้
ยังล้มอยู่นะมันยังล้มอยู่นะยังล้มอยู่นะ
ก็มีเพื่อนไง โอ้
อะไรอ่ะไม่ได้ยิงกับเขาเลย
เฮ้ยกูชนรถแม่งคว่ำเลย
<laughs> ไปไหนเจ้าเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ไอดอล
อืมมาแล้ว เจ็ดแม่
<laughs>
เฮีย
เชี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่กลายเป็นเซเลบนะ
อันนั้น
เอามามามาโอ้
เอส พี ดีเอส
เอาเอส
พีดี
พีดี เอา เอส พี ดี เอา
เนี่ยขับขับบนเลยขับบนเมืองเลยขับบนเมืองเลย
ไอ้มาตัวตาตัวตา
ไปไป
เอส พีดีเฮ้ย
ไปไปไป ไปทำ waypoint กันทำ waypoint กัน
เอาไปไว้เออ เฮ้ยขับพร้อมกันนี่ขับพร้อมกัน
แกทำ waypoint ทำ waypoint ต่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยรถรถไอติมรถไอติมจับกูจับ เฮ้ยจับกูจับกู
โคน โคนแม่งเลย ไอ้กระตุกไอ้เหี้ยกระตุกอ่ะ
นี่โอ้ยไอ้ไอ้ยันน็อตยิง
กระตุกไอ้ทันกระตุก
ไอ้ไก่ไก่ ไก่ไก่
มีคนนอนอยู่พัดมีคนนอนอยู่
โอ้ยโอ้ยอยู่หลังรถเอาตัวไอ้เหี้ยน็อตจิกกูไอ้สัส
เอ้ย
กระตุกไอ้เหี้ยมันกระตุกกระตุกเฉยชนแล้วกระตุก
เย็นแม่ เย็นแม่ ไอ้เหี้ยเจ้าหน้าที่แม่งไอ้เหี้ย
เอ้ย
เจ้าหน้าที่มันยิงได้กันเองเว้ย
เจ้าหน้าที่ทำงานอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่ภาษาอะไร
ไอ้
ตุกไอ้สัตว์กระตุก
ไอ้เหี้ยเป็นเป็นลิฟานเลยไอ้เหี้ย
เอ็ดคือของแต่งเอ็ดเอ็ดมึงอะอยู่ที่ไอแบบ
อะไรอยู่ที่กูอะไรอยู่ที่กู
มันเป็นของ ไม่คือของแต่งกลัวแม่งอยู่ในเอ็ดมันหมดเลยเว้ย
โอเคโอเค
โอเคเออดีแล้ว
เอา
ก็มันมันก็ใส่มาให้แล้วไงไม่ต้องมาใส่เนื้อตัว
แวะขวาไหมขวาไหม
ขวาขวาโอ้ที่น่ากลัวจังเลย
ที่ผายเจ้าหน้าที่รถกูห้าม
เอ้ยไปรับเจ้าหน้าที่เฮ้ยน็อตมึงเป็นอะไรมึงขับอะไรเนี่ยกู
อ่ะกูคนไง
กูเห็นมึงขับกูกูเห็นมึงขับกระตุกกระตุกอ่ะ
โอ้เกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยกูชนครั้งนั้นมันทุกอย่างเปลี่ยนเลย
เจ้าหน้าที่
ยันแม่กูนึกว่าเป็นรั้วชนได้แล้วเข้าไปพวกแม่งแม่งเป็นบล็อก
อ่ะขับเลยขับเลยขอเอาเป็น
บล็อกบล็อกอิฐนี่หว่าเหี้ย เหี้ยเจ้าหน้าที่รถคว่ำ
เออขวาป่ะขวาป่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วตอนไหนแล้วของลูกคันนั้นหมดเลยมึงไปเอาก่อนวะไอ้น็อตไปเอาก่อนวะ
เอาเหี้ยละ
โอ้ยจะเฟสห้า
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องละ
เจ็บเฟสห้านะเจ็บนะเจ็บโคตรเลยนะ
เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโดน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 
โอ้ยเหี้ยได้ยาอยู่ในคันนู้นมันเลยยันแม่ มาไหนมาไหนมาไหน
ใครไปหาเก็บตามศพก็ได้ ขวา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 ได้ปะ
หาหาที่หาเออ หลังเราเสียงปืน
อยู่กันอยู่กันอยู่กัน
ติดกูอีกไหมเนี่ย
กลัวมากลัวมาแค่ยานะกลัวมาแค่ยานะไม่เอาไม่เอาอะไรมานะ
หลังเราก็มีเฮียพัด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 
ไปดีกว่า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 
ขับขับขับเรือขับเรือขับเรือมามาด่วน
มาไอ้ฟุกมาไอ้ฟุกมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้
ลาก่อนน็อต
เจ้าหน้าที่มา
เจอแล้วที่
กูไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยทั้งยิงก็ไม่ได้
ตลาด ตลาดไปหนึ่งนายนาง
ยิงก็ไม่ได้กูต้องมาที่
ลุงนี้สโมกดีกว่า
เสียงซีรีส์ไฟ
โอ้ยเหี้ย โอ้โห
โน
ขึ้นไปตายเนี่ย
เอ้า
เอ้า
มึงลงเหี้ย
ไอ้ ไอ้สุดไอ้นี่อะไรวะไอ้ระบบไอ้เชี่ยไอ้ระบบเชี่ยนี่น่ารำคาญชิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ละอ๋อ
กูโดนกูโดนกูโดนกูจะเลิกยกเลิกยาแล้วมันก็ตกรถเลย
เข้าใจกูยังเข้าใจกูยัง
โอ้แม่งยิงล้อรถไปแล้ว
ไอ้
เละไอ้เฮียตานี่โคตรเละเอาตรงแต่กูชนทุกอย่างไม่ก็เปลี่ยนไปละ
คนเม็ดเดียวคือโอ้ดูดิตุ่มตุ่มกันนะ
เฮ้ย ไอ้ตี อาร์ เอ อาร์ ที่มันยิงกลัวมันล้มหมดเลย อ่ะเหมือนจะหมดตีแล้วด้วย
เฮ้ย ไอ้เย็ดแม่ ขอบคุณ
อะไรวะ
อะไรขึ้น
หูฟังขอบคุณหูฟังมันมีคนมาตุ๋ยกูไอ้เชี่ยเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อตึงนะ
อ๋อ
ต้องเคลียร์
มันเห็นแล้ว
ไอ้ฟุตบอลหัวมันก็มีนั่นน่ะ
ไอ้ซ้ายแม่งมาเสือกมายิงเทรด
เอาหยุดหยุดตรงนี้หยุดหยุดหยุดตรงนี้หยุดตรงนี้หยุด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 ตรงนี้
เฮ้ยซ้ายมาซ้ายซ้ายซ้ายมาแล้ว เสื้อสีชมพูเสื้อสีชมพู
เฮ้ย
อ้าวเฮียคานเฉย
ล้ม เฮ้ย
สวย
วัยรุ่น damage น่าจะพันแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหิวดิควาย
ชิบหายละ ใจเย็นวัยรุ่น มาสองตัวนะ
อุ้ย
ชุบชุบชุบด่วนเลยชุบเลยเร็วเร็วเร็วไม่หาละ
ไม่ไม่ไม่
จี
ไม่ไม่
เออ ว่าไก่เต็ม
เหี้ย หมวกกูจะพังอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมามา ข้างหน้าข้างหน้า
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนที่นั่งกัน
ความเร็วตามมันไม่ทันเลย
บอกแล้วไม่เอาเลยมาตามทันไหนรถอย่างเงี้ย รถพันนี้ไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลี้ยวอย่างยาก เฮ้ยพวกพวก
เฮ้ย
เฮ้ย เออโอ้ย โอ้ยหลังหลังหลัง เฮ้ยเราจับกล้องจับกล้องเฮ้ย อยู่อยู่อยู่ต้นไม้ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่
โอเคเห็นแล้วนะ เฮ้ยไม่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 
อ่า โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมนะให้เป็นกำลังใจให้ผู้พันหญิงคนนี้ดีกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
<laughs> โอเคก็อย่าลืมทำตามที่ผมบอกช่วงแรกแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ซึ่งจะเป็นคลิปอะไร แล้วเจอกัน